Come, my lady, come, come, my lady, you're my butterfly, sugar, baby.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับพบกับผมครับผมครับ
ผมตอยครับเราสองคนอยู่กับรายการ
ชิมลางตัวอย่างใช่
รายการที่จะวิพากษ์วิจารณ์กันตั้งแต่ตัวอย่าง
อ่า
แต่ไม่วิจารณ์หนัง
ถูกต้อง
เราบอกว่าไม่ดีหรือว่าเราไม่ดูอะไรเงี้ยนั่นคือหมายความว่าตัวอย่างไม่ดี
ใช่
ไม่ใช่ว่าหนังไม่ดี
ถูก
นะฮะต้องแยกแยะนิดนึง
ครับ และสำหรับวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงภาพยนตร์แอนิเมชัน
นะ
เรื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าปลายปีเข้าฉายปลายปีนี่แหละ
อ่าครับ
ครับ
ซึ่งช่วงนี้นะหงแอนิเมชันเยอะ
เยอะมาก
นะครับมีติดติดกันสองเรื่องแล้วปีนี้สองเรื่องแล้วนะ
ครับ
แล้วจะมีอีกนะมีโหเดี๋ยวมันเยอะนะพิกซ่าอะไรนะพิกซ่าดิสนีย์
ใช่
นะดรีมเวิร์ก
โอ้ย
บลูสกายปีนี้มีไอเอ็ดอีก
ใช่ ถูกต้อง
อ่านะครับผม
ใช่ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรฮะน้องหง
ครับ ชื่อเรื่องว่า Sing ครับ
Sing ที่แปลว่ายังบริสุทธิ์
ใช่ครับ เปิดซิงจุ้ยไม่ใช่ครับผม ครับเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ
ครับผมครับ
How are we doing with those flyers, Miss Crawford?
Oh, good to go here.
Bye, Gail. Bye, Rory. Bye, Mickey. Bye, Mo. Bye, Nelson. Bye, Hannah. Bye, Tess. Bye, bye, Casper.
Hey, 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 what do you think you... A singing competition. Just think, your neighbor, the, the, the grocery store manager, that, that, that chicken right there. Everyone in the city gets a shot at being a star live on my stage.
Rah, rah, ah, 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 Roma, Roma, ma, ga, ga, ooh la la, want your big romance. Come, my lady, come, come, my lady, you're my butterfly, sugar, baby. Baby, if I compare you to a kiss from a rose.
Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her.
Like the wind, ride like the
Goddess on the mountain top, burning like the
You okay?
Oh, yes, I'm fine, thank you. How are you?
ยี่สิบสองธันวานี้ครับ
ปลายปีปลายปี
ใช่
คริสต์มาส
ใช่ครับ
คริสต์มาสนะครับคริสต์มาสก็
คือ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเห็นได้ข่าวมาว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากการประกวด American Idol ด้วย
โอ้เยอะเมืองนอกเขามีประกวดเยอะไง American Idol American Got Talent
ครับ
แล้วก็ยังมี The Voice อะไรนะประมาณ
ครับ ใช่ครับ ซึ่งซึ่งดูตัวอย่างแรกแล้วเนี่ยคือคือเราคือเราเข้าใจได้เลยว่ามันเป็นการประกวดร้องเพลง
ฮะ ครับ
คล้ายๆกับพูดง่ายๆคือซูโทเปียประกวดร้องเพลง
เออซูโทเปียใช่ใช่ซูโทเปียประกวดร้องเพลง
เออครับ
แล้วก็คือจุดเด่นมันคือเรื่องของการร้องเพลงของตัวละครแต่ละตัว
ใช่
นะครับว่าใครจะร้องยังไงแบบไหนอะไรยังไง
ใช่ครับ
ผมนะก็ต้องมีมุกอ่ะแต่มันมีมุกได้อย่างเมื่อกี้ทากก็ร้องแบบนึง
ใช่
หมูก็ร้องแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมโหดูแล้วก็เรียกรอยยิ้ม
ใช่ ใช่ ผมว่าเป็นน่าจะเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่สามารถกวาดเงินได้เยอะ
ครับผม
เพราะ
ถ้าเพลงในหนังน่ะประมาณแบบนี้นะคือเน้นแต่เพลงฮิตนะ
อืม ใช่
ผมว่าพี่ว่าคนแห่ไปดู
ฮิต
นะนะ
บ้านเราก็เห็นไหมเราเนี่ยเราอย่างน้อยบ้านเราก็รู้จักแล้วสองสามเพลง
นะ เนี่ยคือต้นมันแบบ Bad Romance นะฮะ
เออ
Lady Gaga มาละมี Kiss from a Rose มี Butterfly นะโอ้โหแบบโอ้โหเนี่ยเพลงฮิตหมดเลย
จบ ใช่ ใช่มันจะฟังโอ้โห ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ดาราที่มาแต่ละคนนะแมทธิวแมคคอนแฮ
พากย์เสียงนะอืม
มีโอ้โหเต็มไปหมด
ใช่ครับ
ลิตเติ้ลสปูนอย่างเงี้ยอืม
ก็ถือว่าเป็นแอนิเมชันที่น่าจับตามองอีกหนึ่งเรื่อง
นะ ครับผมฮะพี่ไปแอบไปค้นข้อมูลมา
ใช่ครับ ยังไงพี่
มีเพลงในหนังเรื่องนี้แปดสิบห้าเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ เอ็ม พี สาม แวมไพร์ย่อมๆเลยนะ
โอ้โหใช่แปดสิบห้าคืออัลบั้มซาวด์แทร็กที่ต้องแบบว่าต้องทำเป็นอัลบั้มถ้าแบบเป็นเป็นซีดีนะ audio ดีนะต้องประมาณสามแผ่นนะ
เออ เออ
ฮะ
น่าจะมี น่าจะมีทำขายอ่ะเชื่อไหม
เออแต่แต่ที่อาจจะครบด้วยครบไปแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะแต่มีแน่ๆครับผมและแปดสิบห้าเพลงนี้ก็ต้องทำใจกันนิดนึง
น่าจะมีทำขาย อ่าใช่ครับ อ่า
มันจะฟังกัน
ใช่
นิดๆหน่อยๆอย่างเมื่อกี้แหละ <laughs> น่าจะมาตอบนิดๆหน่อยเมื่อกี้
ถูกต้องถูกต้องครับ ก็นั่นแหละครับผมว่าน่าจะมีอัลบั้มตามมาแน่นอน
ครับผม ครับผมฮะ
ครับผมโอเคครับ
ครับ
มากันที่ประเด็นของเรากันบ้างครับหากภาพยนตร์เรื่อง
ครับผม
Sing เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ครับพี่ต้อยจะ
ครับ ดูดิ
อ๋อ
อ๋อทำงานอยู่กับหนังกับเพลงอย่างพี่ไม่ดูได้ไงครับ
แล้วผมนะครับก็ดูครับเพราะว่าผมเป็นคนฟังเพลงอยู่แล้ว
ครับผม
ไม่พลาดและซูโทเปียเราก็ชอบ
จริงป่ะ ครับผม
และนี่ยิ่งซูโทเปียร้องเพลง โอ้โห
แล้วซูแลนเดอร์ล่ะ
เอานิ้วกลางไป <laughs> ครับผม
ครับผม
โอเคครับหากภาพยนตร์เรื่อง
ครับผม
Sing เข้าฉายครับเราสองคนมีมติว่าเราจะดูครับ
ครับผม ดูครับ
ครับดูรายการเราจบแล้วนะครับ
ครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามเราได้ที่
มุมขวาล่างของจอนะครับ